อันนี้สำหรับอาเซียสายคลาสสิกโดยเฉพาะนะครับ คันนี้เรียกว่าเป็นเบนซ์ที่สภาพดูแล้วยังงดงามอยู่นะครับ แล้วก็เน้นแนว คลาสสิกยุคเดิมนะครับ ไม่ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะ แต่จากข้อมูลที่เขาให้มาคร่าวๆนี่ผมมีความรู้สึกว่าเขาใช้ของรักษานะ แล้วก็ คือต้องมีรถหลายคันแน่นอนนะครับ และคันนี้มันก็อาจจะถึงเวลาเป็นรถคันที่ 5 ที่ 6 แล้วก็อาจจะต้องปล่อยออกมาแต่ ดูสภาพเลยดีเหลือเกินคันนี้คือ Benz W123 ครับ 123 ได้เกียร์ธรรมดาด้วยนะเนี่ยรถอายุเยอะเนี่ยได้เกียร์ธรรมดามันก็จะโชคดีไปอีกแบบหนึ่งแต่เกียร์ออโต้มันก็สบายอีกแบบหนึ่งครับ ถ้าเราไม่ใช้เยอะอยู่แล้วมันก็ไม่พังง่ายๆนะครับ มันมีข้อดีแตกต่างกัน คันนี้ได้พวงมาลัยซ้ายแท้ๆด้วยนะ ตัวนอกนำเข้านะครับพวงมาลัยซ้ายแท้ๆเขาบอกเครื่องเกียร์ของเดิมยังดีอยู่เลย คอมแอร์เปลี่ยนใหม่เป็นของเซนเดนเย็นสบายนะครับรถสภาพดีเป็น รุ่น 230E โอ้โหสีเงางามมากนะครับ เจ้าของใช้รักษาเหลือเกิน แล้วดูจาก location ที่ถ่ายนี่อ๋อคงไม่ใช่ที่บ้านหรอกคงเป็นที่สวนสาธารณะอลังการขนาดนี้นะครับ นี่ครับ โอ้โห ริ้วรอยหาไม่เจอนะ ต้องเป็นคนรักเบนซ์รุ่นนี้จริงๆ แล้วสายสะสมนะครับ คันนี้กับสภาพอย่างนี้ก็ จากราคาที่เห็นก็ถือว่าไม่เลวนะครับ สมตัวมากกว่าไม่ได้ถูกไม่ได้แพงนะ แต่สภาพดีจังเลยอ่ะ ใช้รักษาหรือว่าเก็บงานมาจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่รถมันออกมาใน มุมที่ดูดีมากๆนะครับเบนซ์คันนี้รอเหลือเกิน ดูดีเหลือเกิน เดี๋ยวดูสิ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูราคากันครับว่า ถ้าท่านชอบเบนซ์รุ่นนี้อยู่แล้วเนี่ยมันน่าสนใจไหม ขายรถเบนซ์ W123 ครับ 139,000 บาท คิดว่าอย่างไร 139,000 บาทกับเบนซ์พวงมาลัยซ้ายตัวนอกนะครับ ของแท้สภาพดั้งเดิมเครื่องเกียร์อย่างดีครับ เกียร์ธรรมดา 139,000 บาท สนใจติดต่อหาเจ้าของตามลิงก์ด้านล่างนะครับ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไปเลยครับ